สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองสีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดีวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่หวยลาวออกนะครับ วันนี้ผมก็มีหวยลาวที่เด็ดมาบอกนะครับ หวยลาวนะครับ ก่อนที่จะไปดูหวยลาวผมสรุปก่อนนะครับ หวยลาวนะครับ หวยลาววันพฤหัสที่แล้ววันที่เท่าไหร่ไม่รู้ สิบเจ็ด หรือเปล่า สิบเจ็ด นะ น่าจะ สิบเจ็ด สิบเจ็ด นะ ถ้าถ้าเดาไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หวยออกไปที่ ห้าหนึ่งสาม แล้วก็ศูนย์ห้าครับ นี่ครับ ผมให้ไปหนึ่งสามนี่ครับ ผมให้ไป หนึ่งอะไรไม่รู้ไม่รู้เยอะแยะเลย แต่สุดท้ายก็เป็นหนึ่งสามนะครับ นี่ครับห้าร้อยคูณห้าร้อยถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ ถ้าใครดูในใน YouTube อยู่ก็ห้าร้อยคูณห้าร้อยไปเต็มเครื่องครับปะโลครับ ถูกทุกคนครับ ถูกทุกคนในกลุ่มอย่างนั้นอย่างนี้ถูกเยอะแยะ จริงๆผมจริงๆผมได้ตัวเด่นออกมาสองตัวนะ คือเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะครับ นี่ครับ ได้หนึ่งกับเลขศูนย์ผมจับตอนแรกผมจะจับศูนย์ห้าด้วยซ้ำผมชอบศูนย์ห้าผมชอบผมชอบศูนย์ล่าง ผมชอบศูนย์เก้าล่างด้วยซ้ำนะศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หกอะไรอย่างเงี้ยชอบล่างนะครับ แต่ว่า เออก็เลยจับตัวบนดีกว่าเนาะมาลองจับบนเผื่อถูกสามตัวตรงอ่ะเสียดายสามตัวตรงนะครับ ก็ ก็ยินดียินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ รับรองรับรองใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ แอดมาเลยครับที่โจ้สองสีนะครับ นี่ครับ รับรองในกลุ่มมีทีเด็ดจริงๆนี่นี่ครับคนก็เข้ากลุ่มมาเยอะแยะเลยตอนนี้นะครับนี่ครับโอเคทีนี้มาดูหวยลาวของวันวันพรุ่งนี้นะงวดประจำวันพรุ่งนี้นะมาดูหวยลาวกัน หวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาครับงวดประจำวันที่อ่า ยี่สิบเอ็ด ทับ หกทับ หกสี่หรือเปล่านะเออใช่ใช่เออหวยลาวพัฒนานะครับ อ่าช่องโจ้สองสีนะเอออย่างงี้ให้เครดิตช่องด้วย นี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็เอ่อทางโจ้สองสีก็ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันหรือว่าหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะผมจะย้ำอยู่ทุกคลิปเลยนะเออนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนี่ครับเออนะครับใครที่ ดูคลิปนี้อยู่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนี่ครับเขียนให้สวยๆเลยนี่ครับเออเปิดมานั้นนิดนึงนี่นี่นี่ไฮไลท์ไฮไลท์แดงๆนิดนึงนี่ครับอ่าทีนี้มาดูมาดูครับมาดู มาดูการคำนวณนะครับการคำนวณนะเออไม่รู้ว่าทุกคนอยากอยากดูการคำนวณหรือเปล่านะแต่ว่าผมผมหยิบมาดูให้ดูการคำนวณแล้วครับงวดที่แล้ววันที่สิบเจ็ดนะครับเอาผลรางวัลจากงวดที่สิบเจ็ดทับหกทับ หกสี่มาคำนวณนะครับก็ งวดที่แล้วออกไปที่ ศูนย์ เอาใหม่เอาใหม่ ห้าหนึ่งสาม ศูนย์ ห้า นะครับ สูตรก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรเลยนะครับ สูตรก็ผมจะจับประมาณนี้เลย เออเอาไปวิ่งไปไปไปอยู่ในนี้แหละเอออยู่ในนี้แหละ สิบบวกหน่วยบน บวกด้วย สิบล่าง ได้ค่าเท่าไหร่นะครับเอาไปบวกเอาไปบวกหนึ่ง บวกศูนย์ก่อนก็ได้อะบวกศูนย์ผมผมต้องการตัวตัวมันด้วยหนึ่งอันบวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสามแล้วก็บวกสามนี่ครับมีแค่นี้เองสูตรง่ายๆสูตรหวยลาวผมมีอยู่แค่นี้เลยนะครับมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับก็เอ่อผมจะจับก่อนเดี๋ยวก่อน หลักสิบหลักสิบสิบบนก็เป็นเลขหนึ่งนะครับนี่ครับ สิบบน บวกด้วยหน่วยบนก็คือเลขสาม บวกด้วย สิบล่างนะอันนี้สิบล่างนะ สิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลข ศูนย์ ได้เท่าไหร่ล่ะ มีค่าเท่าไหร่สี่ครับ มีค่าเท่ากับสี่ใช่ไหมครับจากนั้นเอาสี่เนี่ยไปบวกไปบวกศูนย์ก็ได้สี่ถูกไหมครับนี่ครับผมได้เท่ากับนี่นะสี่บวกศูนย์ได้สี่ เอาสี่ไปบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับห้านี่ครับ ห้าไปบวกหนึ่งก็เท่ากับหกครับนี่ครับ หกไปบวกสาม หก เจ็ด แปด เก้าเป็นเก้านะครับ แล้วก็สุดท้ายเก้าไปบวกสาม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับก็เป็นเลขสอง เท่านี้เองครับมีเท่านี้เลยนะครับมีเท่านี้เลยนะครับแล้วก็มาดูเลขเด่นประจำวันแล้วก็เลขชอบนะเลขที่ชอบเลขที่ชอบนะครับเออนะครับก็ก็จะก็จะได้เลขเด่นเลขเด่นกับเลขที่ชอบนะครับ เลขเด่นกับเลขที่ชอบนะครับเลขเด่นกับเลขที่ชอบเดี๋ยวก่อน ตัวเด่นนะครับตัวเด่นของผมผมผมจับได้เลขสองนะที่ผมที่ผมคำนวณอีกสูตรหนึ่งแต่ว่าแต่ว่า ผมให้ดูแค่สูตรนี้ก่อนนะตัวเด่นผมให้ตัวนี้แล้วก็ตัวรองก็จะเป็นเลข เลือกยากอ่ะเลือกยากเลยเลือกเลือกยากเลือกยาก อืม จริงๆสองเนี่ยผมชอบไปที่ล่างนะวันนี้ผมจะเน้นวันนี้ผมจะเน้นไปที่ล่างนะแต่ว่าถ้าจะเน้นบนด้วยก็จะน่าจะเป็นเลข อ่า อะไรดีอ่ะ หกหรือเปล่า นี่ตัวเด่นกับตัวรองก็จะเป็นสองกับหกนะ ที่น่าเล่นจริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับทีนี้ผมจะจับคู่ให้จับคู่ตัวที่น่าเล่นนะครับตัวที่น่าเล่นก็จะเป็นเลข ตัวเจาะแล้วกันนะเขียนว่าเป็นตัวเจาะตัวเจาะก็จะเป็น สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองสามเนี่ยครับ พยายามจับให้มันอยู่ในจุดนี้ในจุดนี้นะสองเก้าสองสามนะครับแล้วก็สามตัว สามตัวก็จะได้เอ่อ ชุดสามตัวนะครับเดี๋ยวก่อนอืม สี่ สองหก สองสองสามห้า หก สองเก้า สี่สองห้านะครับโอ้โหเยอะไปไหมไม่เยอะหรอกเราซื้อตัวละห้าบาทสิบบาทเอานะ ใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยเด้อนี่ครับสามตัวบนก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าชุดนะไม่แน่นะก็นะก็อาจจะมาก็ได้นะครับมา โอเคทีนี้มาดูเขียนสรุปที่จะต้องน่าเล่นน่าซื้อจริงๆนะครับก็จะเป็นชุดบน บนนะครับบนก็จะเป็นประมาณนี้อืมบนสามตัวก่อนแล้วกันนะบนสามตัวก็จะเป็น สี่สองหก สองสองสามนะครับ หกสองเก้านะครับ สี่สองห้า เก้าสองห้านะครับนี่บนนะชุดบนนะครับเออบนก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็ นี่ครับ ใส่ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ อันนี้เขียนเฉยๆนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะผมเขียนให้ดูเฉยๆว่ามันน่ามันน่ามันน่าเล่นก็ประมาณนี้ความมั่นใจประมาณนี้อะไรอย่างนี้เฉยๆนะครับก็ เอ่อ ใครที่ดูอยู่ก็ไปซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลลาวนะครับก็อย่าลืมนะ ผมไม่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะครับเออนะครับเล่นอย่างมีสตินะครับเล่นอย่างมีสตินะครับส่วนสองตัวบนล่างนะครับสองตัวบนล่างนะครับบน สองตัวบนล่างก็จะได้ตัวนี้เลยครับตัวตัวที่ให้ไปตอนแรกนะครับนี่ครับ สองตัวบนล่างก็จะได้เป็นเอ่อ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองสามนี่ครับเออนะครับประมาณนี้เลย ถ้าไปไปกลับก็ประมาณนี้ครับถ้าไปกลับก็ห้าร้อยคูณห้าร้อยนี่ครับเออนะครับมันเป็นตัวเล่นนะประมาณนี้เองนะเออไปกลับนะ ไปกลับใครชอบคลิปนี้ก็ตามไปดูได้ตามไปเล่นได้นะครับตัวนี้ก็เออ ช่องโจ้สองสีนะครับ ยี่สิบเอ็ดทับหกทับหกสี่ ลาวพัฒนา นี่ครับ ใครชอบก็ตามไปเล่นได้เลยนี่ครับ นี่ครับ สวยจริงๆนะ เออ นะครับ สวยสวยสวย ก็ขีดเส้นใต้ให้มันสวยๆหน่อยก่อนอืม นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยเลยครับ สวยเลยนะครับ ตามไปได้เลย ตามไปได้เลยนะครับ นี่ครับ อื้อหือโอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ วันนี้อ่าทางโจ้สองสีต้องขอละตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ อ่ะ ใครอยากรวยดูใต้คลิปนะ ใครอยากรวยดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ดูดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ